วันนี้เราจะพาทุกคนมาตรวจงานติดตั้งที่โรงพยาบาลชัยภูมิกันนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องออมค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นกค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจคุณภาพงานติดตั้งที่โรงพยาบาลชัยภูมิกันนะคะ เอกสารที่เราจะใช้ในการตรวจงานก็จะมีหนึ่งใบส่งมอบงานค่ะ
สองใบตรวจคุณภาพสินค้านะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ารายละเอียดอะไรบ้างที่เราจะต้องไปตรวจ จึงจะส่งมอบงานติดตั้งได้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
หน้าตาเอกสารที่ใช้ในการตรวจงานค่ะ หน้างาน ห้องจิตเวชโรงพยาบาลชัยภูมิ ติดตั้งรุ่นซิกเนเจอร์ กระจกลามิเนต สิบสอง มิลค่ะ อันดับแรกตรวจสอบระบบบล็อกว่ามีการใช้งานตามมาตรฐานที่กำหนดหรือเปล่าค่ะ ลำดับถัดมาตรวจสอบปลั๊กอุดรูติดตั้งว่าช่างใส่ครบทุกจุดหรือยังค่ะ ถัดมาตรวจสอบความเรียบร้อยร่องยาแนวอะคริลิกค่ะ มาต่อกันด้วยที่ฝาปิดรูระบายน้ำค่ะ ลำดับถัดมาเป็นกันสาดตัดน้ำค่ะ ตรวจสอบดูว่าช่างติดตั้งใส่ครบทุกชุดตามแบบแล้วหรือยังค่ะ และลำดับสุดท้ายเป็นการทำความสะอาดค่ะ ตรวจสอบทั้งกรอบบานและกระจกมีความใสสะอาดพร้อมส่งงานหรือยังค่ะ เมื่อเรียบร้อยทุกจุด นัดผู้ดูแลเข้าตรวจสอบความเรียบร้อยได้เลยค่ะ หลังจากขั้นตอนการติดตั้งจะมีขั้นตอนการเทสน้ำ เราจะนัดหมายกับลูกค้าเป็นลำดับสุดท้าย จากนั้นก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ